มาพบปะนะครับ แล้วก็วันนี้ทั้งสจ.นะครับ ท่านสจ.ปู่นะครับ คุณแม่สส.พริมนะครับ แล้วก็สจ.แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอนะครับ วันนี้ก็มานะครับ แล้วก็ท่าน ผอ.ด่านสำโรง โรงเรียนด่านสำโรงนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ ที่ท่านได้มอบในเรื่องของสถานที่นะครับ สิ่งหนึ่งที่กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านะครับ เป็นห่วงแล้วก็เราทำมาโดยตลอดนะครับ ก็อะไรที่สามารถแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยากจะทำให้กับพี่น้องชาวด่านสำโรงนะครับ วันนี้ท่านสส.พริมทำหน้าที่อยู่ที่สภานะครับ สส.ในจังหวัดสมุทรปราการทั้ง 6 คนก็ทำหน้าที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ผมเองนั้นในฐานะคนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ มาตรการตอนนี้ได้ลดลงแล้วนะครับ ในเรื่องของกินร้อนช้อนกลางนะครับ แล้วก็ความ